นี่ เรียบร้อย แต่คือว่าเทคโนโลยีของฉันมันเป็นอย่างนี้ ที่นี่ก็ดูเรียบร้อยดีนะ เอาว่าไงเพื่อน
Whoever you are, thank you. Without your help, we wouldn't be alive and well.
ขอบคุณพวกนายมากนะที่ช่วยชีวิตพวกฉันไว้
How's my steak, bro?
สเต็กเป็นยังไงบ้าง
Raw. Needs more cooking.
ดิบ อยู่ต้องปรุงเพิ่ม ฮะ ตำแหน่งของพวกเราถูกเปิดเผยอย่างนั้นเหรอ เพื่อนเตรียมตัว เฮ้ย อ้า อ้า
Please.
ไว้ชีวิตฉันด้วยอ้า
Snack break?
ขอลอง มนุษย์หน่อยสิ
Give me something.
มนุษย์เป็นยังไงบ้าง
Raw. Needs more cooking.
ยังดิบอยู่ต้องปรุงเพิ่ม เฮ้ยหน่อยได้แก แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แกตายหน่อยได้แก เราได้ปิดการสื่อสาร เพื่อให้พวกมันไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน ฐานทัพของพวกเราหลายแห่งถูกเปิดเผย มันขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว จนกว่าพวกมันจะเจอเรา พวกเราก็เหมือนคนตาบอด